10 ขั้นตอนสร้างสุข สุขภาพดี การเงินมั่นคง ใน 1 วัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะทำให้ทุกวันของคุณมีความหมายมากกว่าที่เคย คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าในแต่ละวันเราใช้ชีวิตไปตามความเคยชิน ตื่นนอน ทำงาน กลับบ้าน แล้วก็หมดไปอีกหนึ่งวัน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเรื่องธรรมดาเหล่านั้น ให้กลายเป็นกิจวัตรที่สร้างความสุข เติมเต็มทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ และที่สำคัญ สุขภาพทางการเงินของคุณด้วยครับ เรามี 10 ขั้นตอนง่ายๆ ที่ออกแบบมาให้คุณทำได้จริง ตั้งแต่ลืมตาตื่น จนถึงเข้านอน มาเริ่มสร้างวันดีๆ ไปพร้อมกันเลยครับ ช่วงเช้า เริ่มต้นวันอย่างมีคุณภาพ Morning Routine ข้อที่ 1 ตื่นนอนด้วยความขอบคุณ สุขภาพ ทันทีที่รู้สึกตัว อย่าเพิ่งรีบคว้าโทรศัพท์ครับ ลองนอนนิ่ง ๆ สักครู่ แล้วใช้เวลา1 นาทีทบทวนถึง 3 สิ่ง ที่คุณรู้สึกขอบคุณในชีวิต อาจจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ เช่น ขอบคุณที่มีเตียงนุ่ม ๆ ให้นอน ขอบคุณที่วันนี้ยังมีลมหายใจ หรือขอบคุณที่กำลังจะได้กินอาหารเช้าอร่อยๆ การเริ่มต้นแบบนี้จะช่วยปรับคลื่นสมองให้เป็นบวก ลบฮอร์โมนความเครียด หรือ Cortisol ตั้งแต่เริ่มต้นวัน การเงิน การฝึกขอบคุณสิ่งที่มี จะช่วยลดความรู้สึกขาด และลดความอยากได้อยากมีในสิ่งที่ไม่จำเป็นลงได้ครับ เมื่อเรารู้สึกพอใจจากภายใน ความต้องการซื้อของเพื่อเติมเต็มจากภายนอก ก็จะลดลงโดยอัตโนมัติ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินจากต้นตอเลยทีเดียว ข้อที่ 2 เติมน้ำให้ร่างกายและยืดเส้นยืดสาย สุขภาพ หลังจากนอนมาทั้งคืน ร่างกายเราขาดน้ำครับ เดินไปดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วใหญ่ทันที เพื่อกระตุ้นระบบเผาผลาญและทำให้สมองปลอดโปร่ง จากนั้นใช้เวลา 5 นาที ยืดเส้นยืดสายง่ายๆ ไม่ต้องท่าพิสดาร แค่ยืดแขน ขา บิดตัวเบาๆ เพื่อปลุกกล้ามเนื้อให้พร้อมสำหรับวันใหม่ การเงิน การดูแลสุขภาพพื้นฐานแบบนี้ คือการลงทุนที่ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในระยะยาว สุขภาพที่ดีวันนี้จะช่วยประหยัดค่ารักษาพยาบาลมหาศาลในอนาคต
ข้อที่ 3 วางแผนวันของคุณ และเป้าหมายการเงินหนึ่งอย่าง ความเครียดส่วนหนึ่งเกิดจากความรู้สึกควบคุมอะไรไม่ได้ การใช้เวลา 5 นาที เขียนสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ To do list แค่ 3-5 ข้อหลักๆ จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าวันนี้มีทิศทางและจัดการได้ ลดความวิตกกังวลได้มากครับ การเงินใน To do list ของคุณให้เพิ่มเป้าหมายที่เกี่ยวกับการเงินเข้าไปหนึ่งข้อเสมอ เช่น วันนี้จะทำอาหารกลางวันไปกินเอง วันนี้จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินออม หรือวันนี้จะอ่านบทความการลงทุนหนึ่งบทความ การทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน จะสร้างนิสัยทางการเงินที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ช่วงกลางวัน สร้างคุณค่าและเติมพลัง Daytime Focus ข้อที่ 4 ทำงานอย่างสร้างสรรค์ Deep Work สุขภาพ ช่วงเช้าเป็นช่วงที่สมองเรามีพลังสูงสุด แทนที่จะเสียไปกับการเช็คอีเมลหรือโซเชียลมีเดีย ให้บล็อกเวลา 90 นาทีแรกของวันทำงาน ไว้สำหรับงานที่สำคัญที่สุด ปิดการแจ้งเตือนทุกอย่าง แล้วจดจ่อกับงานนั้นอย่างเต็มที่ การได้ทำงานชิ้นสำคัญสำเร็จ จะสร้างความรู้สึกดีกับตัวเอง self esteem และลดความเครียดจากการทำงานไม่สำเร็จได้ครับ การเงิน การทำงานแบบ Deep Work คือการสร้างคุณค่าไม่ใช่แค่ความยุ่ง ซึ่งผลงานที่มีคุณภาพสูง จะนำไปสู่ความก้าวหน้าในอาชีพ การขึ้นเงินเดือน หรือการเติบโตทางธุรกิจ มันคือการกระทำที่ส่งผลโดยตรงต่อรายได้ของคุณครับ ข้อที่ 5 พักเที่ยงอย่างมีสติ Mindful Lunch สุขภาพ ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหน ห้ามกินข้าวหน้าคอมเด็ดขาดครับ ลุกออกจากโต๊ะทำงาน แล้วใช้เวลาอย่างน้อย 20 นาที ในการกินอาหารอย่างมีสติ รับรู้รสชาติ ปิดหน้าจอทุกชนิด การทำแบบนี้ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น และให้สมองได้พักผ่อนอย่างแท้จริง การเงิน นี่คือโอกาสทองในการประหยัด การเตรียมอาหารกลางวันมาจากบ้าน หรือเลือกร้านที่ราคาสมเหตุสมผล แทนการกินตามเพื่อนหรือร้านหรูทุกวัน สามารถประหยัดเงินได้หลายพันบาทต่อเดือนเลยนะครับ
ข้อที่ 6 เคลื่อนไหวช่วงบ่าย Afternoon Energizer สุขภาพ ช่วงบ่าย2โมง หลายคนจะเริ่มง่วงและหมดพลัง แทนที่จะหันไปหากาแฟแก้วที่ 3 หรือขนมหวาน ให้ลองลุกขึ้นเดินสัก 10 นาที อาจจะเดินขึ้นลงบันได หรือเดินไปรอบๆออฟฟิศ การเคลื่อนไหวจะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้สมอง และปลุกความสดชื่นได้ดีกว่าน้ำตาลเยอะครับ การเงิน การรักษาพลังงานในช่วงบ่ายให้คงที่ หมายถึงคุณจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดทั้งวัน ซึ่งก็ย้อนกลับไปที่การสร้างผลงานและความก้าวหน้าทางการเงินนั่นเองครับ ช่วงเย็นและก่อนนอน ผ่อนคลายและลงทุนในตัวเอง Evening Wind Down ข้อที่ 7 ปิดสวิตช์จากงาน Shut Down Ritual สุขภาพ ก่อนเลิกงาน 5 นาที ให้จัดโต๊ะให้เรียบร้อย ทบทวนงานที่ทำเสร็จในวันนี้ และจดงานที่สำคัญที่สุดสำหรับวันพรุ่งนี้ไว้ การทำแบบนี้เปรียบเสมือนการปิดสวิตช์โหมดทำงานในสมองทำให้คุณกลับบ้านไปพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีเรื่องงานมารบกวนจิตใจ การเงิน การวางแผนงานสำหรับวันพรุ่งนี้ไว้ล่วงหน้าทำให้คุณเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีเป้าหมาย และไม่เสียเวลาไปกับเรื่องไม่จำเป็น เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อสร้างรายได้ต่อไป ข้อที่ 8 ลงทุนในตัวเองยามค่ำ Evening Self Investment สุขภาพ ใช้เวลาช่วงค่ำพูดคุยกับคนในครอบครัว หรือเพื่อนที่คุณรัก การเชื่อมต่อกับผู้อื่นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อสุขภาพจิตที่ดี
การเงิน แทนที่จะดูทีวี หรือไถมือถือไปเรื่อยๆ ลองแบ่งเวลาสัก 20 นาที มาลงทุนในตัวเองครับ อาจจะเป็นการอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง เรียนคอร์สออนไลน์สั้นๆ ฟังพอดแคสต์การเงิน หรือฝึกทักษะใหม่ๆ ที่อาจสร้างรายได้เสริมในอนาคต นี่คือการจ่ายให้ตัวเองก่อนในรูปแบบของความรู้ ข้อที่ 9 ตรวจสอบการเงินรายวัน Daily Money Check-in สุขภาพ การหลีกเลี่ยงที่จะดูตัวเลขการเงิน มักทำให้เกิดความเครียดสะสม การเผชิญหน้ากับมันวันละนิดจะดีกว่า ใช้เวลาแค่ 5 นาที เปิดแอปพลิเคชันธนาคาร หรือแอปรายรับรายจ่าย เพื่อดูว่าวันนี้คุณใช้เงินไปกับอะไรบ้าง ตรงตามแผนหรือไม่ การทำแบบนี้จะสร้างความรู้สึกควบคุมการเงินของตัวเอง และลดความกังวลทางการเงิน การเงินเป็นหัวใจของการสร้างวินัยทางการเงินเลยครับ การเห็นภาพรวมการใช้จ่ายทุกวัน จะทำให้คุณตัดสินใจในวันถัดไปได้ดีขึ้น และเห็นรูรั่วทางการเงินได้เร็วขึ้น ข้อที่ 10 เตรียมพร้อมสำหรับการนอนหลับคุณภาพ Prepare for sleep quality สุขภาพ การนอนคือการชาร์จแบตที่ดีที่สุด 1 ชั่วโมงก่อนนอน ให้ปิดหน้าจอทุกชนิดครับ แสงสีฟ้าจากมือถือรบกวนการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ที่ช่วยให้หลับ ลองเปลี่ยนไปอ่านหนังสือ นั่งสมาธิ หรือเขียนบันทึกเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น การเงิน สมองที่ได้พักผ่อนเต็มที่จะตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ดีกว่า รวมถึงเรื่องเงินด้วยครับ การนอนหลับเพียงพอจะช่วยลดการตัดสินใจซื้อของโดยใช้อารมณ์ impulse buying ในวันรุ่งขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญ และนี่ก็คือ 10 ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาของคุณ ให้กลายเป็นวันที่มีความสุขและมีคุณภาพครับ หัวใจสำคัญไม่ใช่การทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบในวันแรก แต่คือการสร้างนิสัยเล็กๆ ที่ดี และทำมันอย่างสม่ำเสมอ จำไว้ว่า สุขภาพกาย สุขภาพใจ และสุขภาพการเงิน คือ 3 เสาหลักของชีวิตที่เชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ลองเลือกสัก 2-3 ข้อไปปรับใช้ แล้วคุณจะพบว่าการสร้างความสุขที่ยั่งยืนนั้นอยู่ในมือของคุณเองครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ